การวางกลยุทธ์แบบนี้คือการขอโอกาสเอาความรู้อย่าเพิ่งเอาเขาเข้าคุก เป็นการพยายามขอโอกาส นะจากใครบางคน นะ เอาละแต่ผมเรียนว่านะฮะตอนนี้ อยู่ก็ไม่มีสุขหนีก็หนีไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้กำลังบีบคั้นทักษิณอย่างเต็มที่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรที่โผล่ขึ้นมาอย่างเป็นทางการที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ
แหล่งผลิตเนี่ย ถ้าพม่าบอกว่าจัดการไม่ได้เพราะเป็นชนกลุ่มน้อย เราคงต้องขออนุญาตจัดการเองมั้งมันเป็นศัตรูของเราอ่ะ มันอยู่ในพื้นที่ไหนถ้าเขาจัดการให้ไม่ได้เราต้องขออนุญาต ต้องขออนุญาต วิธีจัดการของเราต้องมีวิธี นะครับต้องมีวิธีที่ สากลรับได้ผมคิดว่า อีกไม่กี่เดือนนี้ อีกเดือนสองเดือนนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศต้องไป พบปะกับเพื่อนบ้านทั้งหมด เพื่อผนึกกำลังกัน จัดการให้ว้าแดงเลิกผลิตยาเสพติด ถ้าคุณยังผลิตคือคุณคือคือศัตรูของประเทศไทย เราไม่ควรจะมีความปราณีกับศัตรู
ถามทนายอยู่ว่าเขาให้ไปไหม ความจริงแล้วมันมันไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ต้องมีทนายไปนั่นคือหลักการทั่วไป ไม่มีอะไรเลยเปล่าจริงๆแล้วเนี่ย ไปหรือไม่ไปเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องตัว เรื่องราวที่ เป็นการให้ความร่วมมือกับศาล ถ้าศาลต้องการ ต้องการข้อมูลเราก็ให้ได้ไม่มีปัญหาเลยไม่มีอะไรที่จะไปตื่นเต้น นะครับอย่าไปตื่นเต้นแทนผมสิ ก็มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะแหมอุตส่าห์กลับมาแล้ว นะครับก็มาทำงาน นะครับก็ เมื่อ มีพระบรมราชโองการ มีพระมหากรุณาธิคุณ ลดโทษแล้วบอกให้ผมใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์มาช่วยเหลือประชาชนกับบ้านเมือง ผมก็ต้องรับด้วยรับด้วยเกล้า รับใส่เกล้าไว้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเป็นเป็นหน้าที่ผม จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มันเกิดจากการที่ กกต.ตั้งกรรมการขึ้นมา เพราะว่าเนื่องจากมีการร้องเรียนที่กกต.กกต.จึงจ้างกรรมการขึ้นมาโดยมี ดี เอส ไอ เข้าเป็นกรรมการร่วม ทีนี้ พยานหลักฐานทั้งหลายก็หลั่งไปที่ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ เขาจำเป็นต้องทำงานตามหน้าที่ ซึ่งไม่ต้องมีใครไปสั่ง ไม่สั่งถ้าไม่งั้นเขาก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด ในเมื่อพยานหลักฐานมันมีที่เขาเขาก็ทำไป ส่วนทางด้านสวหรือผู้ถูกกล่าวหาเขาก็แก้กระบวนการตามกฎหมายทุกอย่างเมื่อมันมีกระบวนการเข้าไปแล้วมันต้องจบที่กระบวนการเหมือนผมอะ โดนทหารเกี่ยวเบ็ดไว้หนึ่งหนึ่งสองตอนสมัย ปฏิวัติคุณยิ่งคุณยิ่งลักษณ์อะ ผมกลับมาก็ต้องเข้ากระบวนการให้จบ ไม่เรื่องเราบริษัทบริสุทธิ์ก็อธิบายให้บริสุทธิ์ ก็ไม่มีปัญหาเลย นะครับคือเมื่อมีกระบวนการแล้วมันหยุดกลางกระบวนการเนี่ย ไม่ได้มันทุกคนก็จะมีปัญหามีคดีขึ้นตามมาแล้ว อย่างผมเองผมก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ มันมันไม่ต้องมีสัญญาณหรอกครับทุกอย่างเป็นตามพยานหลักฐาน บ้านเรามีกฎหมายมีพยานหลักฐานอยู่เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างมันไม่ต้องมีสัญญาณ ทำไมชอบไปฟังสัญญาณ ไว้รอไฟไหม้ กับคนป่วยถึงจะมีหวอ แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมซะเองก็มีบางคน พอไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางบางคน ด่าผม ด่าผมอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็มีแพทยสภาอีกคนหนึ่ง ตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่า yes อย่างนี้มัน ยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาซะเอง คือมันมันทุกฝ่ายนี่นะ ถ้ารักษากติกา และรักษาจริยธรรมในวิชาชีพมันไม่มีปัญหา นะครับ ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์มีข้อมูลทุกอย่างอ่ะ เราต้องคิดเยอะหน่อย นะครับ ผมเชื่อว่าผู้พิพากษาที่พิจารณาก็ยังไม่สามารถสรุปได้เพราะต้องดูพยานหลักฐาน ดูการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยอะไรเป็นเรื่องเพราะมันอย่าไปสรุปเองอย่าไป อย่าไป ทำนายอะไรล่วงหน้า อย่าไป คาดการณ์ล่วงหน้า นะครับ ไม่มีอะไร
ทางพรรคเราได้ฟ้องท่านแรกไปเรียบร้อยแล้วในเมื่อวานเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็คือคุณกุสุมาลวตี ซึ่งทางศาลเองจะได้นัดไต่สวนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนท่านต่อไปที่ทางพรรคทางทีมกฎหมายกำลังเตรียมเรื่องเอกสารข้อมูลก็คือคุณณัฐพร จะเป็นรายต่อไป ที่จากสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยส่งหนังสือไปถึง ดี เอส ไอ ให้ทำเรื่องติดตามตัว ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีมีชื่อของคุณณัฐพรอยู่ในนั้นด้วย เราก็ต้องมีคำถามตอบกับทาง ดี เอส ไอ ค่ะว่าจากที่เผยแพร่ไปในข่าวเนี่ยค่ะ ออกไปหลายเดือนแล้ว แล้วทำไมยังไม่มีการปฏิบัติอะไรทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุดคือคุณณัฐพรเองเนี่ยไปถึง ดี เอส ไอ เลยด้วยซ้ำ สิ่งที่คุณกำลังทำนั้นเนี่ยเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ประมาณงบประมาณห้า งบประมาณปี หกเก้าใช่ไหมอ๋อก็ เปิดสภาวันวิสามัญ ปลายสัปดาห์นี้ใช่ไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เราเรา พิจารณา งบนี้ทั้งที่พิจารณาในระดับกระทรวงแล้วก็ ผ่านคณะรัฐมนตรีนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าในพรรคร่วมรัฐบาลก็ เห็นชอบด้วย ที่ข่าวลือที่ไปบอกจะมีพรรค ภูมิใจไทยจะไปขวางจะไปสวนพรบงบมันมัน ไม่ไม่ทราบใครพูดนะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยแน่นอนเพราะเราทำงบเหล่านี้ขึ้นมาเองในส่วนของ หน่วยงานที่พรรคภูมิใจไทยกำกับดูแลอยู่สี่กระทรวง งบประมาณทั้งหมดเกือบหนึ่งล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่สนับสนุนเพราะว่าต้องเร่งทำให้ ผ่านไป เพื่อจะได้ใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด เป็นรัฐบาลนี่ครับ อืมก็เพิ่งพูดเมื่อกี้ว่า ว่าไม่มี ไม่มีสะดุดอยู่แล้วเพราะเราในส่วนของเราเราก็ทำกับมือแล้วก็เราก็เห็นงบของหน่วยงานอื่นในคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผ่านไปหมดแล้วนะครับมันต้องต้องต้องไม่พูดคำนี้ทำให้เกิดความ สับสนแล้วก็เกิดเกิดความทำให้คนเห็นว่ารัฐบาลมีความขัดแย้งกันซึ่งมันมันไม่ได้มี ผมอยู่ในผมอยู่ในเขาเรียกอะไรผมอยู่ในคณะรัฐบาล นะครับผม ผมอยู่ในคณะรัฐบาลทำงานร่วมกับ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค นะ สัปดาห์หนึ่งต้อง พบนายกรัฐมนตรีไม่รู้ตั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ความสัมพันธ์ทุกอย่างมันก็มีแต่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นะ เพราะนั้น มันไม่น่าจะมีใครรู้ดีมากกว่าผม ในส่วนของผมนะ นะเพราะฉะนั้น ไอ้การคาดคะเนอะไรก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อาชีพของแต่ละคนก็ว่ากันไปแต่ว่าของ ในความเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมก็ยังทำงานได้อย่างเต็มที่ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับไม่ไม่ได้มี ความกังวล ใดๆนะครับเพราะว่าเราเราคือผู้เล่น นะคนคนคนดูจะจะมาจะมาบอกว่าเอ๊ะ คนนี้จะถูกเปลี่ยนหรือถูกปรับเนี่ยมันก็คง รู้ไม่มากเท่ากับเท่ากับผู้เล่น
โอ้เดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวสักที เดี๋ยวกลัวจะเครียดเส้นโลหิตในสมองแตกติดเตียงกันอีกผมเป็นห่วง
กระแสปั่น
ขี้เกียจไปเยี่ยม
กระแสปั่นนี่คือปั่นไปถึงในเรื่องความสั่นคลอนของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่เกี่ยวเลย พรรคร่วมรัฐบาลจะไปสั่นคลอนไงอ่ะ
ยังคงเหนียวแน่น
ไม่มีอะไรเลยก็อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย
จนจบสมัยเลยไหมคะ
จบแน่นอน นะครับแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่มีเปลี่ยนนายกกลางคันใช่ไหมท่าน
ไม่มี ไม่มียุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่
ชัดๆเพื่อ
ให้ประชาชนตัดสินนู่นอ่ะอีกนานนะไม่ใช่ตอนนี้นะ
ชัดๆเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนี่จะกอดคอกันไปจนจบปิด
ก็ตอนนี้ยังกอดได้อยู่เนี่ย ตอนนี้ยังกอดได้อยู่
ท่านทักษิณครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของสงครามตัวแทน แล้วก็พุ่งเป้ามาที่คุณทักษิณ เป็นห่วงคุณอนุทินไหมครับเพราะตอนนี้โดนเรื่องของจริยธรรมด้วย
โอ้ยเขา เอาตัวรอดไม่ต้องห่วง มานี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดนี้ไปหวั่นไหวอะไร
มีเวลาตั้งสิบเจ็ดวัน
ครับ
จะรีบไปใหญ่
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ มันยังมีอีกหลากหลายเรื่องราว
ครับ
นะครับถัดจากนี้ไป
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับ กรรมการที่คุณสมศักดิ์ตั้งเนี่ย
อา
นะครับว่าจะใช้สิทธิ์วีโต้หรือไม่
เรื่องชั้น สิบสี่ นะฮะ
ก็สรุปความส่งคุณสมศักดิ์แล้ว
อืม
แต่ผมแทงเลยว่าอย่างไรก็วีโต้
เหรอฮะ เพราะ
เพราะเนี่ยนะครับก็คุณสมศักดิ์ก็ต้องรักษาชีวิต
อืม
นะครับเพราะถ้าคุณสมศักดิ์ไม่วีโต้เนี่ย
อา
ชะตากรรมของคุณสมศักดิ์นี่จะหนัก
อืม
นะครับเพราะว่า ไม่ไม่ไม่ได้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วย
มีทางทวีสอดส่องนะครับอนุทินชาญวีรกูลสมศักดิ์นะก็ไปรอรับทักษิณ นะบรรดาลิ่วล้อของทักษิณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการปปชปปสนะครับก็ไปต้อนรับทักษิณ นะครับ แล้วก็มีข้าราชการตำรวจนะไปรอต้อนรับทักษิณไปยืนตะเบะ ว่อนะฮะจำจังมุนมากเลย นะครับซึ่งทักษิณก็มีการออกมาเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทักษิณก็ได้พูดถึงว่าแดง นะว่าการปราบยาเสพติดเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากผู้ผลิตและพูดถึงว้าแดงเป็นสำคัญ นะฮะว่าว้าแดงมีแหล่งค้ายาเสพติดจะต้องจัดการรัฐมนตรีต่างประเทศต้องไปจัดการโน่นนี่นั่น มาเข้ามาในประเทศ นะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องไปดูหมู่บ้านไหนต้องไปดูต้องใช้วิธีการปราบปรามเขาบอกว่าคนที่ตายไป สองพันแปดร้อย กว่าศพคราวที่แล้วเนี่ย มันไม่ถึงหรอกแปดสิบกว่าศพเท่านั้นเองนะเขาพูดอย่างนั้นนะและเขาบอกว่าเขาจะมาช่วยดูด้วยตนเองและต่อไปไปไหนเนี่ยจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอนุทินชาญวีรกูลไปด้วย นะฮะเราจะให้คำปรึกษาเราจะเดินทางไปดูว่าจะชวนนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคืออนุทินเนี่ยเดินทางไปด้วยและยังยืนยันนะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับพรรคภูมิใจไทย อย่างเป็นทางการ นะครับยังพูดถึงเรื่องของยิ่งลักษณ์นะครับเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของยิ่งลักษณ์อีกนะ <laughs> เดี๋ยวมาว่ากัน นะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะใช้เงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ย มาตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปราม บำบัด ยาเสพติด นะทั่วประเทศเลยจะใช้เงินส่วนนี้โดยไม่แจกเงินดิจิตอลละตอนนั้นโอ้โหขึงขังจะแจกเงินจะทำให้พายุหมุนโอ้ยเศรษฐกิจจะพุ่งขึ้นมา ตอนนี้เปลี่ยนใจละ หลังจากที่มีการไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงิน ตามมาตราหนึ่งสี่สี่ซึ่งให้มีการเอาผิดทั้งสสสว ครม.และรัฐมนตรีทั้งเศรษฐาและอุ๊งอิ๊งข่าวนี้เบรกเรื่องของเงินหมื่นย้ายอย่างกระทันหัน นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะสู้คดีด้วยวิธีนี้ด้วยวิธีไหน นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ จะยังไงต่อไป แต่สีหน้ารอบนี้ของทักษิณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เอาละเรื่องของสีหน้าก่อนนะสีหน้าอาการทักษิณในการเสวนาก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดหน้าค่อนข้างเครียดธรรมชาตินะ จะหนีก็หนีไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่ด้วยความยากลำบาก นะครับเรื่องต่างๆก็รัดมัดแน่นขึ้นมาเรื่อยๆ <coughs> ก็พยายามจะให้แก้แก้แพทยสภาวีโต้คัดค้านไม่ให้มีการเอาผิดหมอถ้าพีการเอาผิดหมอเดี๋ยวจะลามซึ่งผมทำคลิปไปแล้วนะ แพทยสภาไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือการไต่สวนของศาลศาลก็ไต่สวนเองนะฮะพอศาลไต่สวนเองนั่นน่ะคือส่วนสำคัญนะ นี่คือส่วนสำคัญนะ หมอที่โดนพักอนุญาตถ้าไม่ให้ปากคำไม่ตรงข้อเท็จจริงนะ ก็ศาลตัดสินจำคุกได้เลย และโดนหนึ่งห้าเจ็ดต่างหากนะนะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่โดนจำคุกไปหลายคนแล้วนะไม่รู้คราวนี้จะเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าเหมือนบุญทรงหรือไม่ บุญทรงก็ตอนนี้ก็มาโดนเรื่องของ ร่ำรวยผิดปกติกว่าสี่สิบล้านบาทนะซึ่งคราวนี้ปปชแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วคงไม่ใช่เฉพาะบุญทรงเท่านั้นถ้าเงินไม่พอเนี่ย ญาติพี่น้องต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยนั่นคือประเด็นต่อไป นะครับ แต่ประเด็นเรื่องของยาเสพติดทักษิณพูดถูกไหมเรื่องของไปปราบปรามกลุ่มว้าแดง ถูกนะครับ อันนี้เรื่องจริงก็พูดถูกนะเรื่องว้าแดง แหล่งผลิต ที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าทักษิณเรียกทั้งว้าแดงเรียกทั้งกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มชนกลุ่มน้อยมาเจอเขาที่จังหวัดเชียงใหม่ ให้เจรจากับทางพม่า ต่อมาก็ให้อันวาอิบราฮิมมาทำการเจรจา นะครับเป็นคนกลางในฐานะประธานอาเซียน กับ พลเอกอาวุโสมินอองหลาย และ นะฮะกับกองกำลังทั้งหลายสุดท้ายเจรจาล้มเหลวปะทะกันขี้แตกเลยทุกวันนี้ยิงกันถล่มสนั่นหวั่นไหวทหารไทยต้องเอา เอฟ สิบหก ไล่ไล่ไล่ นะฮะให้ ทหารพม่าไม่ข้ามมายังฝั่งไทย เขตพรมแดนติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากติดกับกาญจนบุรี มีแต่สงครามฮะ หลังจากการเจรจาครั้งนั้นที่เกิดขึ้น ประเด็นเรื่องยาเสพติด นะครับ ถ้าไปวิเคราะห์ตามสถานการณ์ก็คงเห็นว่าทักษิณเขาก็พูดเหมือนเดิมจะใช้งบประมาณเหมือนเดิมคือภาษีของเราอ่ะไม่เคยบอกเลยว่าจะเอาเงินของเขาเงินของเรา นะหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านบาท เป็นเงินจากอะไรเงินจากภาษีล้วนๆเลย จะไปใช้นะเรื่องยาเสพติดจริงๆการเรื่องของยาเสพติดเป็นเรื่องที่ดีนะในการแก้ นะเขาจะเรียกมาสั่งเองอะไรเองเนี่ยแต่ นั่นคือปรากฏการณ์เอามาวิเคราะห์แต่ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขากำลังโชว์ออฟว่าเขามีความสำคัญแก้ไขปัญหาได้ โน่นก็แก้ได้นี่ก็แก้ได้นั่นก็แก้ได้เขาเรียกตัวเองว่า อะไรสทรศึกทุกเรื่อง นะครับแต่ไปย้อนกลับดู ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาวาทกรรมที่ชื่อว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำตั้งแต่สมชายสมัครยิ่งลักษณ์ แล้วก็เศรษฐาแล้วมาอุ้งอิงเนี่ย ทักษิณคิดเพื่อไทยทำเป็นไงบ้างฮะ เศรษฐกิจเป็นไงบ้าง สังคมเป็นไงบ้าง การเมืองเป็นไงบ้าง การต่างประเทศเป็นไงบ้าง นั่นคือคำตอบไง ถามว่าเขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบนี้ได้ไหม ฟันธงเลยมันแก้ไม่ได้หรอก จะแก้ยาเสพติดแบบนี้ได้ไหม คุณส่วนทราบไหม ถ้าเขาจะแก้ยาเสพติดได้เขาต้องแก้คนคนหนึ่งให้ได้ก่อน นะคือใครทราบไหมเดาดินะที่ไปอ้าหน้าศาล <laughs> ต้องแก้คนนั้นให้ได้ก่อนถ้าแก้ได้ก็คงจะมีโอกาสนะที่จะทำได้ซึ่งการวางกลยุทธ์แบบนี้คือการขอโอกาสเอาความรู้อย่าเพิ่งเอาเขาเข้าคุก เป็นการพยายามขอโอกาส นะจากใครบางคน นะ เอาละแต่ผมเรียนว่านะฮะตอนนี้ อยู่ก็ไม่มีสุขหนีก็หนีไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้กำลังบีบคั้นทักษิณอย่างเต็มที่ ซ้ายก็โดนขวาก็โดนนะครับเรื่องของจำนำข้าว ยิ่งลักษณ์ก็โดน อุ๊งอิ๊งไม่ดำเนินการไปอ้างเอาข้าวที่ขายมารวมกับข้าวจีโดจีที่ศาลตัดสินก็โดน <laughs> งานนี้ซ้ายขวาหน้าหลังโดนหมดส่วนจะเลี่ยงบาลีซ้ายขวาหน้าหลังในรูปแบบไหนสุดท้ายก็ต้องมีคนมารับผลกรรมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ยี่สิบสองสิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำปวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึงสิบแปดกุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อช นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่มาสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมานพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม